ฆ่ายุงตายเพราะมันกัดเราจะบาปไหมคะ
อันนี้เรื่องนี้เคยเล่าให้ฟังทีหนึ่งว่า
เจตนาป่ะพี่
ในหลวงรัชกาลที่ 9อยู่ในห้องเนาะเสร็จแล้วก็เดินออกไปข้างหน้าก็จะมีทหารองครักษ์อยู่ข้างหน้า
ครับ อือฮึ
เนาะท่านก็กำลังจังหวะที่ท่านเดินอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงป่ะนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่คือไม่รู้แหละเอานี้ไม่รู้แล้วกันเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังว่าท่านก็เดินออกไปแล้วเห็นทหารองครักษ์อะยุงก็มากัดเนาะเฝ้าอยู่หน้าตบป้าบตายท่านก็ตรัสขึ้นมาว่าเขาขอเลือดคุณแค่หยดเดียวอะ
อ่า อืม อืม
คุณถึงขนาดเอาชีวิตเขาเลยเหรอ
อืม
นึกออกไหม
ครับครับ
เจตนามันไม่เหมือนกันเจตนายุงก็คือเขาก็ต้องกินของเขาถูกป่ะ
ถูก
เขาแค่ต้องการกินรักษาชีวิตเขาให้รอด
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเขามาละรานเราคุณก็ปัดก็เป่าไปสิ
อืมอืมอืม
แค่นั้นทำไมต้องถึงขนาดเอาชีวิตเขาด้วยใช่ไหมวิธีการป้องกันมีอีกเยอะทำไมไม่ฉีดกันยุงก่อนนะ
อืม
เป็นต้นใช่ไหมมาก็ปัดไปดิก็เป่าไปแล้วก็ยังอย่าไปเสอะอยู่ในที่ที่มันมียุงเยอะอะไรก็ว่าไป
ครับ เออ
อย่าทำให้มันมียุงเยอะใช่ไหมเช่นน้ำเนิ้มที่มันขังลุ่มน้ำก็อย่าทำ
อืม ครับ
นั่นแหละก็คือการเลือกชีวิตให้อยู่ในที่ที่มันสมควรนั่นเนี่ยยุงขึ้นหัวเงี้ย
อืมมีไหม อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แล้วจริงๆถ้าใครเคยได้ยินจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีบุญนะ
ครับ
คนที่ไม่ค่อยทำผิดศีลข้อแรก
ครับ
ร่างกายจะไม่ค่อยหลั่งสารที่มัน มีความเค็มอ่ะ ยุงก็จะไม่ค่อยกัด
ทดลองดูก่อนไหม
<laughs> ประมาณนั้น
เป็นไงพี่เลียว
เค็มไหมฮะ
เห็น